สวัสดีครับพิมพ์คำว่า repair repair MCU blogspot com ครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าซ่อม and MCU ครับ การซ่อมต้องใส่รองเท้าและห้ามเปียกน้ำและห้ามมีส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย แตะถูกตัวนำไฟฟ้านะครับ เพราะอันตรายอาจถึงชีวิตได้ครับ ในการอธิบายจะใช้วงจรของเครื่องซักผ้า Samsung สิบเอ็ด กิโลรุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม สายสีดำจะมี สอง เส้น สอง เส้นนี้จะไม่เกี่ยวข้องกันครับ ก็จะมีสีดำสองเส้นนะครับ สายดำเส้นที่หนึ่งก็คือเส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็จะมาจากไฟบ้านสีดำกับสายสีขาวนะครับ สีดำนี้ก็จะเป็นเส้นหนึ่ง ส่วนสายสีดำนี้ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ สายสีดำนี้ก็จะมาจากสายสีขาวเส้นนี้นะครับ ผ่านรีเลย์เป็นสายสีเหลืองนะครับ ทันทีที่กด power นะครับ สายสีเหลืองนี่ก็จะวิ่งไปทั่วเลยนะครับ ไปทั้งวาล์วน้ำไปทั้งมอเตอร์ แล้วก็มอเตอร์มอเตอร์เดนน้ำทิ้งผ่านขดลวดนะครับ จะผ่านขดลวดตรงนี้มอเตอร์เดนน้ำทิ้งครับ แล้วก็ออกมาเป็นสายสีดำนะครับ แล้วมันก็มารออยู่ที่ขาขาอะไรครับ มารออยู่ที่ขา ที สอง นะครับ ซึ่งเป็น triac รูปร่างคล้ายทรานซิสเตอร์นะครับ แต่สำหรับรุ่น สิบ กิโลจะเป็น triac ตัวใหญ่นะครับ รูปร่าง สองสองศูนย์ นะครับ เป็นตัวใหญ่ เข้ามารอที่ขา ที สอง นะครับ ที สอง กับ ที หนึ่ง ในจังหวะแรกนี่จะเป็นฉนวนนะครับ triac จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์เมื่อมีสัญญาณมาที่ขา gate นะครับ ที สอง กับ ที หนึ่ง ก็จะช็อตติดกันนะครับทำให้ไฟจาก ที สอง ไหลลง ที หนึ่ง ครับทำให้ครบวงจรนะครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งทำงานนะครับ สายสีดำเส้นนี้นะครับ เส้นที่หนึ่งเนี่ยที่บอกเนี่ย มันจะมาต่อกับ triac ทั้ง ห้า ตัวนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม นะครับ แล้วก็ triac ตัวนี้นะครับ สี่ นะครับ ต่อที่ ที หนึ่ง ทั้งหมด ห้า ตัวครับ ส่วนเส้นที่สองก็คือออกมาจากสายไฟ เอ ซี อีกเส้นซึ่งเป็นเส้นสีขาวครับ ผ่านสะพานไฟรีเลย์มาทันทีที่ปลด power นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ขดลวด แล้วก็มารออยู่ที่ขา ที สอง รอการครบวงจรกับขา ที หนึ่ง ซึ่งเป็นสายสีดำอีกเส้นหนึ่งครับ สายสีดำสองเส้นนี้จะเป็นคนละหน้าที่นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกันครับ จากนั้นอธิบาย ไอ ซี ก่อน ไอ ซี ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม ภายใน ไอ ซี จะมีทรานซิสเตอร์ดาวเป็นดาริงตันทั้ง เจ็ด คู่นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์ได้สัญญาณเข้าออกเป็นขาตรงกันข้าม นี่ก็คือ ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็น เซเว่น ดาริงตันนะครับ Array นะครับ นี่ก็คือสัญลักษณ์ของเขานะครับ in หนึ่ง out สิบหก นะครับ มีทั้งหมด สิบหก ขา in หนึ่ง out สิบหก in สอง out สิบห้า in สาม out สิบสี่ สังเกตว่าจะตรงกันข้ามเสมอนะครับ ส่วนขาแปดจะเป็น ground นะครับ ส่วนขาเก้าก็จะเป็น common ขาเก้าก็จะเป็น common นะครับ free wheeling diode ขาแปดนะครับ ขาแปดจะต้องมีการต่อลง ground นะครับ จึงจะสามารถใช้งานได้นะครับสำหรับ ไอ ซี เบอร์ ยู แอล เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม ตรงนี้ก็จะเป็นการต่อแบบดาริงตันอย่างนี้นะครับ ภายในของเขา อันนี้ก็เป็น ยู แอล เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม ครับ ก็จะต่ออย่างนี้นะครับ ภายในก็จะมี in เข้ามาก็จะมี R สองจุดเจ็ด เค นะครับจำกัดกระแสไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มี สองจุดสอง เค กับ สาม เค โอห์มนะครับ ต่ออยู่ที่ขา E นะครับ การต่อทรานซิสเตอร์นี่นะครับสองตัวนี้ การต่อทรานซิสเตอร์สองตัวนี้เขาเรียกว่าการต่อแบบดาริงตัน เป็นการทำให้ความต้านทานที่ขา ซี อี ต่ำลงมากที่สุด คือการอัตราการขยายเปรียบเหมือนเป็นสวิตช์เลยนะครับ หมายถึงต่อสนิทนะครับ โอห์มต่ำที่สุดนะครับ ซี อี นะครับ เป็นดาริงตันจะโอห์มต่ำที่สุดนะครับ ถ้าไม่ใช่ดาริงตันก็จะโอห์มสูง มีโอห์มบ้างเล็กน้อยครับ การทำงานเริ่มต้นเมื่อ ซี พี ยู สั่งไฟออกขา สิบแปด ครับ อันนี้ ไอ ซี เบอร์ ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ขาที่สำคัญก็คือขาแปดนะครับ จะเป็น ground นะครับ การทำงานก็คือมันก็คือการต่อ ground นั่นเองนะครับ เวลามันทำงานนะครับเมื่อมีสัญญาณ in เข้ามานะครับ จะทำให้ in เป็นบวกเข้ามานะครับ มันจะชอบบวกนะครับเจ้าทรานซิสเตอร์ดาร์ลิงตันชุดนี้เป็น เอ็น พี เอ็น N ก็คือลบ P ก็คือบวก อักษรเบสจะอยู่ตรงกลางครับ in เข้ามาที่ขาเบสก็นั่นก็หมายถึงว่ามันชอบ มันก็จะไหลได้ทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ช็อตติดกันได้อย่างโอห์มต่ำมากครับ ช็อตลงอะไรครับ ลง ground ดังนั้นขาแปดนะครับ ก็คือขา ground เราจะต้องต่อนะครับ เพื่อให้มันดึง ground ขึ้นมานะครับ ไปใช้งาน ซึ่ง ground นี้ก็จะเป็นไฟ เอ ซี นั่นเองครับ โดยก็จะแอบเอา A ไฟ เอ ซี นะครับ สรุปก็คือมันวิ่งทั้ง ground และไฟนั่นเองนะครับ คือเขาเอาไฟ เอ ซี เส้นสีดำเส้นสีอะไรครับ เส้นสีดำนะครับ ผ่าน jumper นะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาที่ ไอ ซี Regulator เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ มาเข้าที่ in นะครับ แล้วมันก็จะครบวงจรกับ ground นะครับ ดังนั้นไฟ เอ ซี ก็จะวิ่งลง ground และมีส่วนหนึ่งวิ่งออก out ด้วยครับ หมายถึงเข้าทั้ง ground และก็เข้าทั้งไฟออกไป ห้า โวลต์ด้วยครับ เขาจะเอาไฟ เอ ซี เส้นนี้แหละครับ หมายความว่าตรงไหนที่เป็น ground และตรงไหนที่เป็นไฟ ห้า โวลต์ ก็จะคือไฟ เอ ซี เส้นสีดำนั่นเองนะครับ แต่เป็นขาเดียวนะครับ ถ้าสองขาลงมาก็ระเบิดตูมเลยครับ บอร์ดพังเลยครับเขาจะใส่ให้อันเดียวนะครับ อันนี้เป็นวงจรถือว่าอันตรายเพราะว่ามันมีไฟ เอ ซี ทั่วทั้งบอร์ดครับ คือ ground ดี ซี นะครับ ไฟ ดี ซี ห้า โวลต์เนี่ยก็จะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ แบบผ่านการจำกัดกระแสโดย เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ มาแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก็ยังเป็นการอันตรายอยู่ดีครับ ดังนั้นขาแปดที่เป็น ground นะครับ เราต้องต่อลง ground เส้นสีดำทึบนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อมันต่อลง ground นะครับ ไฟ เอ ซี ก็จะสามารถวิ่งจาก ground ขึ้นไปนะครับ ไปตามขาที่ input เข้ามานั่นเองครับ ขา in ตรงข้ามนะครับหนึ่งก็ตรงข้าม สิบหก สองก็ตรงข้าม สิบห้า นะครับ อันนี้ของเราก็คือ สาม นะครับ ตรงข้าม สิบสี่ เดี๋ยวดูต่อไปครับ ดังนั้นไฟ เอ ซี นะครับ ที่อยู่ที่ ground แล้วก็มีอยู่ที่บวกด้วยนะครับ ไฟบวก ห้า โวลต์ด้วยนะครับ มันก็จะช็อตออกมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เป็นช็อตติดกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเอาออกมา in ก็อยู่ตรงนี้ out ก็อยู่ตรงนี้ out ออกมานี่นะครับ out มันก็จะดึง ground ขึ้นมาด้วยครับ แล้วก็ดึงไฟมาด้วยครับ ผสมลงกันทั้งสองส่วน นี่นะครับ in ฝั่งนี้คือ in ฝั่งนี้คือ out ครับ มันจะตรงข้าม in แล้วก็ out ถ้า in อันนี้ก็ out อันนี้ครับ ถ้า in มาฝั่งงานห้าโวลต์มาตรงนี้ก็จะ out ออกอันนี้ครับ in อันนี้ก็จะ out ออกอันนี้ครับ คือจะ in out ตรงกันข้ามเสมอครับ การ out ออกก็คือการช็อต ground ขึ้นไปแต่ละแต่ละอันนะครับ ที่มีสัญญาณ in เข้ามาในอันนั้น มันก็จะออก ground ก็จะช็อตกับอันนั้นนะครับ สมมุติเข้าขาสามเนี่ย สัญญาณห้าโวลต์เข้าขาสาม ground ก็จะถูกช็อตเข้ากับขาสิบสี่ครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์นั่นเองครับ การทำงานเริ่มต้นนะครับ เมื่อ ซี พี ยู สั่งไฟออกขาสิบแปดนะครับ แล้วมาเข้าขาสิบสามครับ นี่ก็เป็น ซี พี ยู นะครับ การทำงานของมันก็คือ เมื่อถึงจังหวะมอเตอร์เดนน้ำทิ้งทำงาน ซี พี ยู ก็จะสั่งไฟออกที่ขา สิบแปด ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ก็จะออกไปขา สิบแปด ห้า โวลต์หรือ สาม โวลต์ ก็ออกมาที่ขา สิบแปด เข้าขา สาม ไฟ ห้า โวลต์เข้าขา สาม นะครับ แล้วก็มันจะเป็นทรานซิสเตอร์ไดลิตันทั้งหมด เจ็ด เจ็ด คู่นะครับ เมื่อเข้าขา สาม ก็ออกขา สิบสี่ เมื่อเข้าขา สาม ปั๊บ มันก็จะทำการเป็นสวิตช์ต่อไฟต่อ ground ที่ขา แปด ขึ้นไปที่ขา สิบสี่ ครับ เป็นการช็อตขา แปด กับขา สิบสี่ เข้าด้วยกัน เนื่องจากมีไฟมา ห้า โวลต์ที่ขา สาม ดังนั้นสัญญาณไฟ เอ ซี ก็จะพุ่ง แล้วก็ตรงนี้ไฟ ห้า โวลต์ก็มีสัญญาณ เอ ซี ด้วย ก็จะพุ่ง อันนี้ แปด ก็จะพุ่งนะครับ พุ่งเข้ามาที่ขา สิบสี่ ทั้งหมด มันก็จะวิ่งกลับไปนะครับ อันนี้อยู่เส้นที่สามนะครับ ก็จะปล่อยสัญญาณออกไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นไฟ เอ ซี เส้นสีดำนะครับ อยู่ที่ขาสามตรงนี้นะครับ เอ่อ อยู่สายที่สามตรงนี้นะครับ อยู่ที่สายที่สามตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับ สามนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นสี่แล้วนะครับ สามให้ดูสามตรงนี้นะครับ พุ่งเข้ามาผ่าน อาร์ หกร้อยยี่สิบ โอห์ม ศูนย์จุดสองห้า วัตต์นะครับ เป็น อาร์ ตัวเล็กๆ จากนั้นก็มาเข้าที่ขา gate นะครับ สัญญาณ trig นะครับ จะเป็นสัญญาณที่น้อยๆนะครับ ดังนั้นใช้ อาร์ ตัวเล็กๆได้นะครับ จากนั้นก็มา trig ที่ขา gate นะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นรูปร่างทรานซิสเตอร์เล็กๆนะครับ เมื่อ trig ปั๊บ ที สอง นะครับ ที สอง นี่ก็จะมีสายสีดำของมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ ต่ออยู่ ซึ่งไฟตรงนี้ก็คือไฟสัญญาณจากสายไฟ เอ ซี เส้นไหนครับ เป็นสายไฟ เอ ซี เส้นสีขาวนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม power นะครับ มันก็จะทำการต่ออยู่แล้วนะครับ มันจะต่อจังหวะกด power นะครับ ต่อเข้าเส้นสีเหลืองนะครับ สายสีขาวไฟ เอ ซี อีกเส้นนะครับ ขาวกับดำ ดำอีกเส้นหนึ่ง ขาวอีกเส้นหนึ่งนะครับ สายไฟไฟบ้านมาตรงๆ มาตรงๆนะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ แล้วก็มาเข้าสายสีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นสายสีเหลือง เป็นสะพานไฟนะครับ รีเลย์เข้ามา เข้ามา เข้ามา แล้วก็มาผ่านขดลวดของมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ ออกเป็นสายสีดำ แล้วก็มาเข้าขา ที สอง ตรงนี้ รออยู่ สัญญาณตอนนี้ขา gate มาแล้ว มา trig แล้วนะครับ พอมา trig สัญญาณ ที สอง กับ ที หนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเหมือนสวิตช์ ที สอง ก็จะช็อตลง ที หนึ่ง สายสีดำนะครับ สายสัญญาณไฟ เอ ซี ต้นกำเนิดเป็นสายสีขาว ผ่านรีเลย์มาเป็นสายสีเหลือง แล้วก็มาผ่านขดลวดตรงนี้ แล้วออกมาเป็นสายสีดำ แล้วมาเข้าขา ที สอง ลงขา ที หนึ่ง ซึ่งเป็นไฟ เอ ซี สายเส้นสีดำ ทำให้มันครบวงจร เออมอเตอร์เดนน้ำทิ้งก็จะทำการดึงนะครับ มีจุกดึง ดึงอะไรครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ อันนี้เป็นของรุ่น สิบ กิโลนะครับ รุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสอง เค สอง เอส การทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวรูปร่างของมอเตอร์เดนน้ำทิ้งกับ C capacitor ตรงนี้อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม จะมาเทียบเคียงให้ดูนะครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ สังเกตดูสายสีเหลืองนี่จะเป็นสาย common สายสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสาย common ร่วมกับอุปกรณ์ทุกๆตัวที่เป็นไฟ เอ ซี ครับ เข้ามาแล้วเหลืองผ่านขดลวดภายในนะครับ ออกมาเป็นสายสีดำตามที่อธิบายตะกี้นะครับ แล้วสายสีดำนี้ก็จะไปรออยู่ที่ขา ที สอง ของ triac นะครับ เมื่อสัญญาณมาที่ขา gate ของ triac มอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ triac ก็จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ ช็อตขา ที สอง ลง ที หนึ่ง นะครับ สายสัญญาณสายไฟ เอ ซี เส้นสีดำนี่ก็มือ ต้นกำเนิดมาจากสีขาวนะครับ แล้วก็จะไปครบวงจรที่ผ่านขดลวดตรงนี้ แล้วก็ออกมาเป็นสายสีดำแล้วก็ไปครบวงจรกับสายสีดำซึ่งเป็นไฟ เอ ซี ที่เข้ามาตรงๆนะครับ หรือจะผ่านฟิวส์เข้ามาก็แล้วแต่นะครับ ไปครบวงจรกับสายสีดำเส้นนั้นนะครับทำให้ไฟเนี่ยครบสองเส้นทำให้มอเตอร์เดนน้ำทิ้งนี้ทำงานเอ่อมันก็จะดึงคันล็อกนะครับคันอันนี้ก็เรียกคันล็อกแกนซักนะครับ หรือคันล็อกชุดเกียร์หรือแกนล็อกชุดคลัตช์นะครับดึงลงมาครับพร้อมกับปลดเฟืองเบรกนะครับ อันนี้เฟืองเบรกไม่ได้ถ่ายมาไม่ถึงนะครับ เฟืองเบรกมันจะอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือก้านนะครับ อันนี้ก็คือก้านเฟืองเบรกนะครับ มันจะลงมาแล้วครับ แล้วก็มันจะไปแตะอยู่ที่เฟืองเบรกตรงแกนนี่พอดีครับ เมื่อตัวนี้ดึงออกมานะครับ คันล็อกนะครับ จะมีแหวนอยู่ จะปลดแหวนตัวนี้ออกนะครับ แหวนใหญ่ๆนะครับตรงนี้เห็นไหมแหวนใหญ่ๆมันจะล็อกแกนรอบนอกอยู่ เมื่อปลดปุ๊บมันก็จะปลดอิสระนะครับ ปลดแกนนอกให้เป็นอิสระพร้อมกับ ก้านเบรกนะครับ ก็ปลดออกด้วย เมื่อดึงมาทางซ้ายนี่นะครับ มันก็จะเป็นการปลด มันจะดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับ ดึงเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะทำการปลดคันล็อกแกนซัก แล้วก็ปลดก้านเบรกทำให้แกนซักเป็นอิสระแล้วนะครับ แกนนอกเป็นอิสระ พร้อมกับดึงลูกยางตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีลูกยางอยู่นะครับ พร้อมกับดึงลูกยางตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ดึงลูกยาง เมื่อดึงตรงนี้ปั๊บลูกยางถูกดึงออกมา น้ำก็สามารถไหลออกมานะครับ ผ่านท่อเดนน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็มาผ่านยางนะครับ แล้วก็มาออกทิ้งออกมาที่ข้างนอกนี่นะครับ หลังจากน้ำเดรนหมดนะครับ ซี พี ยู นะครับ ขณะน้ำเต็มถังนะครับ จะมีค่าความถี่ต่ำประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์ เมื่อน้ำค่อยๆปล่อยลงมาต่ำลงต่ำลงต่ำลง น้ำยิ่งต่ำความถี่ยิ่งสูงครับ Pressure จะมีความถี่สูงขึ้น ซี พี ยู จะตรวจจับความถี่จาก Pressure นะครับ เมื่อความถี่จาก Pressure สูงถึงประมาณ ยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์ นะครับ ถ้าน้ำหมดถังเกลี้ยงเลย ยี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ แต่มันจะไม่ถึง ยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์ ดีครับ ก็ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์ ซี พี ยู จะตรวจจับได้ตามโปรแกรมเมอร์ นักโปรแกรมเมอร์ก็จะเขียนมาว่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือน้ำจะใกล้ๆหมดถังหรือหมดถัง ความถี่จะสูงขึ้นมาประมาณ ยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์ ซี พี ยู ก็จะรับรู้ว่าน้ำหมดแล้ว เมื่อน้ำหมดแล้วก็จะสั่งมอเตอร์หมุนฝาครับ หมุนฝาหมุนยังไงครับ หมุนฝาก็หมุน ถ้าเราดูที่ใต้ถังเนี่ยจะกลายเป็นหมุนซ้ายนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปมองที่ถังจะกลายเป็นหมุนฝานะครับ อันนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อขึ้นไปข้างบนดูที่ตัวถังนะครับ จะกลายเป็นหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันจะกลับด้านกัน หมุนฝานะ ก็เรียกว่ามอเตอร์หมุนฝั่งหมุนฝานั่นเองครับ เมื่อดูจากด้านบนนะครับ เมื่อหมุนฝาปุ๊บเนี่ย ถังก็จะหมุนไปได้นะครับ เพื่อเป็นการสะบัดแห้ง มันจะกลายเป็นการหมุนทั้งถังและจานนะครับ สาเหตุที่ถังหมุนได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันได้ดึงคันล็อกเพื่อปลดแหวนแล้วก็ปลดก้านเบรก คันล็อกนี่จะทำการปลดแหวนใหญ่ๆตรงนี้ ส่วนก้านเบรกก็จะทำการปลดเฟืองนะครับ ทำให้เฟืองเบรกเป็นอิสระ แกนนอกเป็นอิสระ ถังสามารถหมุนได้ เมื่อแกนนอกแกนนอกมันจะต่ออยู่กับตัวถังตรงๆ ดังนั้นเมื่อหมุนอิสระปั๊บมันก็จะทำให้ถังหมุนไปได้ และก็ทำการสลัดแห้งทำให้ผ้าแห้งได้นั่นเองครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ